สวัสดีนะนะ สายกระพงบุฟเฟ่และกระพงแบบตกเล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็มาหาปลากินนะครับ ช่วงโควิดนะ ยุคโควิดสิบเก้านะครับ มาหาปลากินซะหน่อยนะครับ แก้เซี้ยน เดี๋ยวรอดูกันนะ วันนี้จะ ลองเอาเหยื่อผิวน้ำมาลองเล่นดูนะครับ ก็ตั้งแต่ตกมาหลายปีนะ ไม่เคยได้จากเหยื่อผิวน้ำเลยนะ เดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อ่านายเอกนะครับ <laughs> มันไหมนายเอก
มันสิครับแบบนี้
<laughs> คุยคนเดียว <laughs> คุยคนเดียวครับ เดี๋ยวรอดูกันครับดู ใส่มาแล้วก็เอา โอ้โห ตี โอ เอส พี ไป เรียบร้อยเลยนะครับ หน้าขวาไปตัวนะ <laughs> โอ้โห ลงไปซัดเลยนะครับ โอ เอส พี ผิวน้ำ <laughs> ยังไม่ทันเปิดกล้องเลยลงไป <laughs> ดูดเลย โอ้โห โอ เอส พี นะครับ ผิวน้ำนะ ลงไปปุ๊บไม่ดูดปั๊บเลย <laughs> ง่ายดีอย่างนี้ เออ โอ้ไซส์ประมาณแปดขีดเก้าขีดนะครับ นี่ได้แล้วนะครั้งแรกจาก โอ เอส พี แต่ซื้อมาตั้งหลายปีไม่เคยได้นะครับ โอเค รอดูกันนะครับ บรรยากาศก็ กินง่ายๆนะ นี่นะครับเรา เอา โอ เอส พี มาตีดูนะครับ รอดูนะ จะเป็นยังไง นะครับ ปลามันเยอะนะ ซูมดูเลย เหยื่อตกอยู่ไหนอะ ฝากกดไลค์และติดตามนะครับ อืม เรามา หาแก้โควิดหน่อยนะช่วงนี้ แม่ไม่ขึ้นเว้ย เมื่อกี้ทีลงไปกัดเลยนะ อืม เงียบ โอ้โหไม่ขึ้นมากัดเลย รอดูกันนะครับ นี่นะ โอ เอส พี ลอยน้ำนะครับ เดี๋ยวลองส่งไปไกลหน่อยเมื่อกี้ใกล้ๆมันเงียบอะนะ นาข้างๆก็ดึงอยู่นะ ส่งไปไกลหน่อย ในเหยื่อ อ้าวเหยื่อหายเว้ย โอ้โห พอเหยื่อลอยแม่งโดนเลย น้ำบานเลย โอ้ โอ้น้ำบานเลยโอ้ยพี่กัดโคตรโหด สุดยอดเลยโอ้ยพี่ กัดอย่างโหดเลย ตัว โอ้โหสุดยอดเลยโอ้ยพี่นะ ช่วงนี้ซ้อมมือไว้ก่อนนะช่วงยุคโควิด <laughs> กำลังระบาดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยจ้า ดูไซส์กัน เมื่อกี้ตีไปแล้วมันจมนะผมก็เลยหมุนขึ้นมาพอลอยปุ๊บ <laughs> ซัดเลย นี่ครับ อืมไซส์ดีด้วยไซส์ดีนะไซส์ใหญ่หน่อย โอ้โหโฉบมันโฉบด้วยโอ้ตัวนี้มีโลครึ่งนะ <laughs> มีโลครึ่งนะเกี่ยวท้อง โอ้ยโฉบโฉบ เออ สวยงามนะครับ ตัวนี้ไซส์ดีนะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ โอ เอส พี นะครับ ไงนะเอก
ตีสี่
มันไหม
ตีสี่ไม้กัดสี่ตีหกไม้กัด
อุ้ยเอ้ยเอกเรียบร้อยอยู่หลุดหลุดหลุด
อ้าวเฮ้ย
โอ้บันเทิงนะ
หัวจิกเก่าหัวจิกเก่า
หัวจิกเปล่าวะขนาดหัวจิกเปล่ายังกินนะ อ่ะเดี๋ยวรอดูผิวน้ำกันไปละ ส่งเหยื่อละนู่น มาดูกันนะหัวจิกเปล่าเอ้ย โอ เอส พี โอ เอส พี
นี่ไง หัวจิกเปล่า
เฮ้ย โอ เอส พี โอ้โหน้ำบาน โอ้โหโดนน้ำบาน โอ้โหน้ำบาน โอ้โห ระยะไกลน้ำบานบาน โอ้โห ผิวน้ำผิวน้ำ หัดเล่นผิวน้ำออกมากินอย่างนี้นี่เอง <laughs> ตกใจหน่อย บุมบัมบุมบัม <laughs> action ยังไม่ออกดีเลยแม่งซัดแล้ว นี่ก็เมื่อยดิครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอ้ยโฉบไซส์ดีงั้นเลย ไซส์ดีงั้นเลยนะ ดูไซส์ดีนะนี่ไซส์โลนะโฉบ เออ โอเค นี่รอดูนะ ผิวน้ำ ไซส์ดีๆเลยนะ ตรงนู้นตัวเล็กนะดูผิวน้ำปึ๊บ ปึ๊ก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 
อ้าวหลุดครับ
ปึ๊ก ปึ๊ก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  โอ้โหย โอ้ย โดนเลยน้ำบาน อือหือ โอ้ย สนั่น ผิวน้ำอย่างเดียว บันเทิง ตีลังกาเลยครับผิวน้ำ อื้อหือไซส์ดีโลกว่า โอ้โหไง โอ้ยพีคัดไซส์ อืม หัดหัดผิวน้ำหัดผิวน้ำ โอเคมาแล้วนะครับ ไงนะเอก
มันสิครับ
โอ้โหไซส์ดีด้วยนะ
อ่า
หัวจิกเปล่าเหรอ
หัวจิ๊กเปล่าครับ
เหยื่อไม่ใส่ใช่ไหม
เหยื่อไม่ใส่ครับใช้หัวจิ๊กอย่างเดียวครับ
<laughs> นี่นะ โอ เอส พี เรา โอ เอส พี เปล่าครับ บนผิวน้ำ เหยื่อไม่ใช้ นู่นนะลงไปแล้วนะ ลงแล้วนะ หัดคอ โอ เอส พี ครับ หัดนะวันนี้หัดตั้งแต่ตกกระพงมา <laughs> ไม่เคยได้จาก โอ เอส พี เลยนะ ก็คือวันนี้วันแรกนะมีโอกาสได้มาตกปลาแบบช่างโลนะ <laughs> ปลามันเยอะนะมันเลยกัดให้นะ ปกติไม่ ไม่เคยได้เลยนะจาก โอ เอส พี เหยื่อลอยผิวน้ำพวกนี้นะ ตามนะตามมานะน้ำวันเลยนะ
ว่าหนักว่ะ อ่ะมา
ไหนนะเอกตัวแล้วเนี่ย
สิบแล้วครับสิบสองสิบสองตัว
โอ้โห บันเทิงไป <laughs> นี่เราตีไปไกลๆนะ ตีไกลรอดูจังหวะสับนะครับ <laughs> หัวจิ๊กเปล่าอุ้ยน้ำบาน หยุดดูเขาน้ำบานเลยนะ ไกลๆนู่นนะ
อ้าวเที่ยงครับกู
หลุด
โหลดครับ ไม่เป็นไรครับปลาในบ่อเยอะ
ปลามันเยอะนะ <laughs> ช่วงนี้โควิดหาที่ตกยากนะครับ อะไรตกได้เอาไปกินกักตุนไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้นะ อืมโอ้เมื่อกี้โดนไปทีว่าแต่ดูนะครับน้ำบานเลยนะ อาการเป็นอย่างนี้นี่เองนะเหยื่อผิวน้ำนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ปิวเลย <laughs> เหยื่อปิวเลยกัดไม่โดน เหยื่อปิวไป เดี๋ยวเราขยับมากหน่อยนะ ขยับมานิดนึงนะครับเพื่อจะเจอไซส์ที่มันดีขึ้นนะ นี่ครับเดี๋ยวครับลองตีตรงนี้ดูนะครับ มือใหม่หัดตีผิวน้ำนะ ไม่เคยได้เลยเพิ่งจะมาได้วันนี้วันแรกนะตกกระพงมาตั้งนานนะครับ นี่นะครับ อ่ะเราก็โดนหลายตัวแหละจะเป็นสิบตัวแล้วนะ ก็คือมันกินดีนะก็เรามาตีในรังมันเลยนะครับรังที่ให้อาหารนะ เดี๋ยวโฉบเดี๋ยวโฉบนะน้ำบานนะหลุดบ้างอยู่บ้างนะครับนึงอ่ะโฉบอีกแล้วนะอู้ไม่โดนเบ็ด น้ำบานเลยนะ ไม่ไม่ซ้ำเว้ย ไม่ซ้ำนะ โอ้โห หายเฉยเลยนะโอ้โหตวบอย่างแรงไม่โดนนะ โอเคนะดู โอ เอส พี แล้วก็เลื้อยมาเรื่อยๆนะ ก็ซัดกันมันเนี่ยนี่ก็จะยี่สิบตัวแล้วนะ <laughs> แป๊บเดียวนะ <laughs> ตกในรังมันนะครับ นี่ก็จาก popper นะครับ โอ้โหน้ำบาน อื้อหือ โอ เอส พี ไฟดีนะครับ ผิวน้ำนะ ผิวน้ำนะครับ กัดแบบสะใจเลยผิวน้ำนะ ตวบ <laughs> ใส่สวยใส่สวย อือหือหือหือกรีด เออใช้ดีเลยแหละ มา โอ้โหไซส์สวยไซส์สวยโลกว่า <laughs> เราต้องการไซส์โลนะครับ เนี่ย ไซส์ดีเลยนะ เนี่ย จาก โอ เอส พี นะครับ อีกตัวนะครับ โอ้โหไซส์ดีเลยนะ โอ้โหสวยงาม โอเค ฝากกดไลค์ติดตามนะครับ นี่นะครับ จาก โอ เอส พี ไซส์ดีๆ สวยงามนะครับ อะไรน่ะ อะไรน่ะ โอ้ย อะไรของน้าเนี่ยโอ้ย นี่ เดี๋ยวมาดูจังหวะที่มันกัดกันนะ ไปใกล้ๆดู ดูเด็โอ้โห โอ้โห โดนเลยลงไป ยังไม่ทำอะไรเลยนะ แปะ ครับผม เออไม่ใช่กระเป๋าไอ้นู้นน่ะสีน้ำเงินน่ะ หน้ารถน่ะ นี่นะ โอ้โห โอ เอส พี นะครับ เปลี่ยนสีลงไปนะ แปะไปตวบเลยนะ อื้อหือ ไซส์น้อยนะครับ โอเค โอ้โห นั่น popper นะครับ popper นะ หูเสียงอย่างดังเลยนะ กัดอย่างดังเลยนะครับ เฮ้ยนะ โอ้โห รู้สึกจะมันเลยนะ ยี่สิบสามสิบตัวนะ
ยี่สิบ
โอ้ หลับตาตีก็กินจ้ะ
อืม
โอ้ แน่นอนว่ะ เหยื่ออะไรเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้กินหมดแหละ มันกินหมดแหละ มาตีในรังมันขนาดนี้นะครับ โอ้ นี่นายเอกนะที่น้าที่ชอบนอนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ดูนะ ผิวน้ำ โอ้โห ลงไป โดนอีกแล้วนะ น้ำมันบาน โอ้โห แม่งยังไม่ทำอะไรเลย ลงไปกัด ลงไปกัดเลยนะ ตกในรังนะ ตกในรังนะ โอ้โห ลงไป ยังไม่ทันอะไรเลยนะ มันกัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปขอ
ลองมาชั่งดูก่อน เห็นไหมครับน้ำบานเลย มันกัดดูดูดิ อืมอืม โดน จวบดูดดังจวบจวบ <laughs> ผิวน้ำนะครับ จวบจวบจวบ ผิวน้ำนะครับ ห้า โอ เอส พี อีกแล้วนะ นี่ ร้อย นี่นะมันชอบตีลงไปแล้วเราตั้งกล้องไม่ค่อยทันนะ จากเหยื่อผิวน้ำนะครับ เดี๋ยวเรา ซูมรอเลยทีนี้ ดูนะจังหวะมันกัด อืม ลงไปแล้วนะ รอดูนะครับ อื้อหือยังไง โอ้โหจวบ จวบไปเลย เป็นไงครับเห็นไหมอื้อหือซัดอีกแล้ว นี่ไงโดนโดนโดนผิวน้ำ เรียบร้อย <laughs> โอ้เหยื่อผิวน้ำมันอย่างนี้นี่เอง ดูดดังจวบเลย นะท่านใดสนใจมาหาปลากระพงกินก็เรียนเชิญนะบ่อกระพงล็อกคิงนะครับ ก็ปลา ช่างออกนะครับโลละเก้าสิบบาทนะครับ ก็กินง่ายตีไปกินทุกไม้นะครับ โอเคฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฮะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะ เอาแบบจะๆเลยนะ ซูมกล้องรอก่อน อืม อืม อื้อหือ นี่ไง โดนแล้ว โดนแล้วครับผิวน้ำ ปวบ <laughs> โดนแล้วนะ <laughs> ผิวน้ำลงไปขยับขยับตวบเลยนะ กระดุกกระดิกแม่งซัดเลย <laughs> แย่งกันซัดด้วยนะ เนี่ยจังหวะกัดดุร้าย ใส่ดีใส่ดี เก็บ <laughs> หลุดเยอะ ใส่ดีด้วย มัวแต่เล่นนะ หลุดไปนะ <laughs> สะบัดโหด ดูตัวบองตัวเบ็ดง้างสะบั้นหันแหลกนี่นะ <laughs> เดี๋ยวดัดก่อน เดี๋ยวเอาอีกสักตัวสองตัวนะ พอนะตัวนางเอก มันไหมนะ
มันครับวันนี้
วันนี้เอาออเดอร์เท่าไหร่ยี่สิบสองโล
ยี่สิบโลครับออเดอร์
เนื้อยี่สิบโล งัดมันไป ซูมรอ นี่ รอดูน้ำบาน แปะ รอดูน้ำบานครับ เห็นไหมครับน้ำบาน โดดเป็นกบเลย กระพงบินกระพงบินนะ ผิวน้ำนะครับค่อยๆเลื้อยมาหูโฉบโฉบโฉบไม่โดน หยุดรอ โฉบไม่โดนนะนี่ไงนี่ไง โดนจนได้ โอ้โห ไซส์ดีด้วยหลุดไปอีกแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวเรารอดูกันครับ แปะลงไป อืม อืมของนางเอกนะ โอ้โหเย้ย แม่งก็ไม่ทำอะไรเลยแม่งพวดเลย โอ้โห
เอาให้เดียวหน่อยวะเนี่ย
นี่ไงน้ำมันบานนี่ไงนี่ไง โดนโอ้โห โดน อืม
อันนี้เราหัดเคาะปลั๊กครับ
มันเลยนะ มันเลยนะตอนนี้มันเลยนะ เดี๋ยวปวบเดี๋ยวปวบเลย อือโอ้โห โอ้โหนู่นน้ำบายอีกแล้ว เออมีไซส์หน่อย
อ้าวอีกแล้วครับ
ชิลไปนะ <laughs> น้ำเดือดเดือดทั้งวันเลยอย่างเงี้ย
อ้าวครับ
<laughs> เดือดทั้งวันนะอย่างเงี้ย โอเค มาแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว โอ เอส พี นะครับ นี่ ยังไม่ขยับนะ จะขยับนะนะ ขยับเหยื่อนะ อืม โดน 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 <laughs> ขยับแบบมุดไวๆนะ สร้างความรำคาญให้มันนะครับ โอ้โห
สำคัญครับ
อืม วันนี้จะส่งลงน้ำนะ ผิวน้ำ
โอ้ย
โอ้โห เย้ย ลงไปซัดเลย น้ำแตกกระจาย น้ำแตกกระจายเลยเมื่อกี้ เราดูใหม่เราซูมกล้องไว้นะ มันจะดูแบบมัวๆหน่อยนะ โอ้โห ใหญ่ โอ้โห ลงไปโดดเลย อืม เต็มแหนบ ลงไปโดดเลยนะ ไหลดีด้วยนี่นะ เดี๋ยวมาเล่นก่อนนะครับ อือหือ ไหลใหญ่แล้วนะเอก ฮะ
มีสองไหมเนี่ย
ได้ได้ได้เกือบเกือบอยู่เนี่ยดูดิไซส์ใหญ่งั้นเลยนี่ใหญ่อ้วนตับเลยเนี่ย